ค่ะ ที่จังหวัดบึงกาฬ ไทบ้านนี่ต้องหาเสื้อผ้ามานุ่งห่มกันหนาวกันอีกรอบค่ะ ขณะที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกบักอึหรือว่าฟักทองนี่เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตหนีน้ำฝนค่ะ นี่ค่ะ ที่จังหวัดบึงกาฬที่ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องล่ะค่ะ เฮ็ดให้อุณหภูมิหนาวเย็นลง ไทบ้านนี่ต้องเอาเสื้อกันหนาวกลับมาใส่อีกเทื่อนึงค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้ำฝนที่ตกลงมาตลอด 2 มื้อที่ผ่านมานะคะ ก็ซ่อยลดค่าฝุ่น PM 2.5 ให้เหลือเพียง 12 ไมโครกรัม คุณภาพอากาศก็เลยดีขึ้น แต่ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้นส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกฟักทองหรือว่าบักอึค่ะ ที่ปลูกอยู่ริมแม่น้ำโขง บ้านท่าไคร้ ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ น้ำฝนจำนวนหลายไหลเข้าท่วมแปลงฟักทอง ก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวกันก่อนกำหนดล่ะค่ะ เพื่อหนีน้ำ ป้องกันบ่ให้มันเน่าจมกับน้ำไปว่าซั่นเถาะเนื่องจากว่าเกษตรกรบ่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้
ค่ะ ค่ะ สำหรับการปลูกบักอึนี่เนาะ ก็เป็นสิ่งที่เกษตรกรเฮ็ดมาเป็นพืชทดแทน ปลูกแทนข้าวว่าซั่นเถาะเนาะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันก็กระทบภัยแล้ง แต่ตอนนี้พันฝนตก ฝนตกมามันก็เอ่อเข้าเนาะค่ะ เบิ่งติล่ะ เป่งออกบ่ได้ น้ำเอาออกบ่ได้เนาะ ก็ฟ้าวกู้ บ่ให้มันเน่า บ่ให้มันเสียหายเนาะค่ะ ก็ขายหน่วยอ่อนไปซะเกินเนาะค่ะ เอามาปรับเปลี่ยนและกันเนาะ ค่ะ ตามสภาพอากาศค่ะ
หน่วยอ่อนก็ไปเฮ็ดแกงได้ค่ะ แกงใส่หน่อไม้จั่งซี้นะ แกงเปรอะหมู่นั่นน่ะ เป็นส่วนผสมของการเฮ็ดอาหารไปค่ะ ก็ยังพอขายได้อยู่